ค่ะ พบกันใหม่แล้วที่ช่องไอพาไปเที่ยวสวนสัตว์ วันนี้เรามาร้านที่สุดที่สุด นี่เลยค่ะ นี่เลย มีบันไดด้วย
ไปเร็ว
นะคะ
ไปพาไปดูเชฟน้ำชาด้วยสิ
มี งานน้ำชาด้วย มีเพื่อนหนูมากับแม่หนู แล้วก็เพื่อนแม่หนู มีงานปาร์ตี้น้ำชากัน เราก็เลยมาที่ร้านนี้ค่ะ ร้านนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูปลากันนะคะผม นี่ค่ะ ปลามีเยอะไหม นี่ค่ะ เยอะเลย เยอะเลย ขนาดที่เห็นแล้วนะคะ มีปลาดุมาก สามารถมีปลาหลายตัวมาก เช่นปลาใหญ่ ปลาเล็ก ปลาเล็กหรือปลาใหญ่ นี่ค่ะ นี่ ดอกไม้ ดอกไม้อะไรก็ได้ค่ะ เราก็ มีรอยเท้า มีรูปเท้านะ
ไปเร็ว เดี๋ยวนี้ถ้าไปของนี้ดูปลาแล้วไปเร็วไอ
เขาขันเดี๋ยวหมากัน
ไม่ดูใช่ไหม ไม่ดูใช่ไหม ไม่ดูนะ
แป๊บนึงเขาขอไปปิกนิกก่อนนะ โอเคเพื่อนพาไป แป๊บนึงนะมีฝุ่น
เดี๋ยวตอนนี้เราต้อง
มีฝุ่นมีฝุ่น
ไปถ่ายตรงปลาด้วยตรงปลาด้วย
ไป ไป ดูทุกคนดูมีกวาง
ไปแล้วเราต้องไปตรงปลาด้วยเราไปเหรอ
น้องกวางน้องกวาง เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวโอเค มีปลาใหญ่มากเลยค่ะ สามารถ มีแค่ปลา กับเต่า ไม่มี มีแค่หอยกับปลากับเต่า นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆระวังตกไม้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นปลาดุก ปลาดุกปลาอะไรไม่รู้ค่ะ ปลาใส่ลุงเหรอ
จริงมีฟองกันไหม
มันคนกันคนกันอะ
จริง
ไปปิกนิกกันก่อนเลยนะคะ
เอ้ยมีน้ำตกด้วยค่ะ
มา ปิกนิกกันก่อน ปิกนิกกันก่อนเนาะ เพราะว่า ปิกนิกกัน
เฮ้ยเขาขอแก้วนี้อาเทน้ำชาให้หน่อย
ได้เลย เชือก
ของเธอด้วย
โอเค
เขาขอกินองุ่น
เดี๋ยวเขาขอเทเหล้าก่อนเอ๊ะ thank you ขอโทษ
งำงำโอเคเขาหยิบอิ่มมากเลยอ่ะ
เย้ นี่ค่ะ มีนี่ด้วยองุ่น
แต่เป็นของปลอมนะคะทุกคน
เป็นของปลอมนะคะทุกคน ก็คือ อันเนี้ยมันเป็นของปลอมหมดเลย
แต่ตอน
เช่นแอปเปิลเนี่ยมันเป็นแค่ฟองฟู่ค่ะ นี่แอปเปิลมันเป็นแค่ฟองฟู่
แต่ตอนนี้เราจะพาไปดูน้ำตก เมื่อกี้เราลืมชมน้ำตกกันเลย
นี่มีเหล้าแหละ
มีน้ำตกด้วยนะคะ
เดี๋ยวเอาเหล้าให้ก่อนนะ เอาเหล้าก่อน
ใครจะเอาน้ำตก
หุยเหล้าจริงด้วยค่ะเหล้าจริง ทุกคนห้ามกินเบียร์กินเหล้าเลยนะคะ ถ้ากินเหล้าไปอ่ะอาจจะเป็นบ้า ตาย หรือตายแบบตายจริงเลยนะคะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อ ทุกคน ลองคิดเองว่าเหล้าเนี่ย เป็นจริงหรือไม่เป็นจริง แล้ววันนี้ หนูไอ ขอกลับไป คลิปก่อน และหนูขอลาคลิปไปก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย